มากเลยเนี่ย
<laughs>
กูโคตรเกลียดดีว่า
อือ
พี่ขอบคุณมากโดดสกไกลเลยผมบินไม่ไกลเหมือนกั้น
โอ แม่งไปแล้ว
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหดีว่ามาอีกแล้ว
โอ้ยโดน stun โดน stun โดนชาร์จเอือมีนอนกอง
มึงตายดิวะ อืม reload มึงตายไป โอ้เออ โอ้ ดีว่าเอ้ยดีว่ายังอยู่ดีว่ายังอยู่ โอ้จะตายจะตายจ้ะจะตายจ้ะ เลือดเหลือสองแล้วจ้ะ อันตีเลยเลือดเหลือเลือดเป็นพันจบ
เริ่มมาพันหนึ่งเลย
อืม ตายเว้ย งอ เรียกวิธีการรีเลือดแบบง่ายๆนะครับ
กดอันตีแล้วก็เลือดกลับมาแทบเต็ม
อันติแม่งเลย อันติมาเลือดเต็มเลย
พี่มาผมฮิวให้ผมฮิวให้ อันนี้โอ้ยโดนล้วงโดนโดนอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ตาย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 
ทำไมแทงมันชอบมา
เฮ้ยไอ้มาร์คไม่เห็นเหรอข้างหลังอ่ะ
เห็นเมื่อกี้กูเมื่อกี้กูยิงตัวข้างหลังอยู่ไง
ตาย อ่ะมึงชุบละ
คืนชีพมาแล้วพี่ชุบมาแล้วชุบมาแล้ว
Hero never die อะไรเพื่อนเล่นป้อมเหรอเล่นโจมตีเล่นป้อมเหรอเพื่อน
มามาผมบัฟให้พี่มาร์กก่อน
เรียบร้อย
มาร์กก็ได้ยิงแรงๆตอนนี้ผมไม่มี Hero Never Die ให้เพื่อนแล้ว
โอ๊ยมาทิ้งมาทิ้งอันนี้ใส่
พี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คถอยก่อนพี่ลงมาก่อน
ตาย
โอ้ยเลือดเหลือ
ตาย มามาฮิวต่อพี่ฮิวให้
เรื่องอะไร ไปไหนจะทำอะไรเพื่อนกู
โอ้ยพุ่งไปไหนนะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ตายมึงตายมึงตายเอาเอา
หายละ
กลับกลับไปจุดเดิมอ่ะเพื่อน
โอ้ยจะตายจะตายโดนไล่เอือตาย
อันติจ้า ตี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 
อันติมาแล้ว
ตีตีกูเป็นนักตี อืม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 มาดิ มาดิบอกเลยว่าเล่นตัวนี้ครั้งแรกจ้า
แต่มันได้ใจใช่ไหมพี่
อืม ก็มันดี โอเคเดินมานี่
เอาไปหวด
ข้างหลังก่อน
มันมาเยอะยัง
อะไรนักหนาฮะอีดีว่าฮะ โอ้อันเออโอ้ย เกือบตายเกือบตาย โอเค thank you จำได้ตรงนี้มียา เก็บยาก่อน reload เก็บยาก่อน fucking โอเคได้ยาละ ไปไปไป
โอ้ลีว่าไอสัตว์โคตรเกลียดเลย
Hero never die โอ้ ulti ulti ไม่มีผลจ้าเจอ
เจอโล่
เจอเจอโล่พอดีเมื่อกี้โหโชคดีมากโล่พอดี มาปะล่ะมาปะล่ะไปไหนไปไหนฮะ
เฮ้ยติดติดติดกำแพงพี่แป๊บนึงกำแพงรอกำแพงหายก่อน
โอ้ยเอ็ดเป็ด
ไม่ กำแพงเพื่อตัวเองเอาฆ่าฆ่าตัวกันฆ่ากันเอง
เออโอเค reload reload โอ้โห
เดินมาแล้วพี่เดินเต็งเป็นน้ำแล้ว ไล่ไล่สัตว์
โอ้ยไม่ไหวเยอะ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 โอ้โห
โอ้ย
ตามอย่างนี้เหรอเพื่อน โอ้
โอ้ยผมโดนผมโดนผมโดนเออ
โอ
ตาย้
ยเอ็ดเป็ดเอ้ย
โอ้โหอะไรเยอะแยะวะ แม่งตามแบบ
ตามไม่พอมากันเยอะด้วย
ดีว่าสองตัวเลยเหรอวะ อุ้ยอือไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย เก็บยาก่อน
ตัวเดียวนะพี่ดีว่าอีกฝั่งแต่มีป้อม
เอาเหรอ
ของมีไลน์ฮาร์ดพี่โซโล่อะ
อ๋อ อุ้ย เกือบแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวพี่มามามาฮิวฮิวฮิวก่อน
โอ้ย ผมนี่เกาหัวเลยครับ
<laughs>
เยอะจริงๆโอ้ยไฟเลยนะโฮ
โอ้โอ้พี่ระวังระวังล้อมาล้อมา
เอาล้อติดล้อติด เอาล้อไปทางนู้นล้อไปหาไอ้มาร์คล้อไป
ล้อติด ผมชอบล้อ
รอ
หาไอ้มาร์ค
ชอบล้อ
นั่งดู
มาพี่ชุบชุบชุบ
เออ
ชุบมีไว้ใช้พี่ไม่ไม่ได้มีไว้เก็บ
โอ้ โอ้
เฮ้ยมังกรโอ้โหมังกรบินสวยสวย
เอาตัวนี้ก่อนโอเคได้ตัว
มาพี่
อันติจะมาแล้วอันติอันติมาแล้ว
โอเค พี่ไปเลยไปเลยผมคอยยื้อให้ห่าง
โอ้ยบินกูบิน
ๆแล้วผมมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เออ เออ ตี
พี่มีวัด
โอ้โอ้โอ้ตายเลย หน้าหน้าครั้งแรกผมก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปครับวิ่งวิ่งวิ่ง
รัชแล้วพี่
แหมนิดเดียวก็ถึงแล้วนะ อืม
โอเคเดี๋ยวดีว่ากลายเป็นตัวเล็กแล้วพี่
ดีว่าตาย
โดนดึงโดนดึงโดนดึง
ในนี้มีป้อมในนี้มีป้อม
โอ้ยโดนอะไรเดี๋ยววะเนี่ย
อืม
โอ้ยโอ้โหนี่ไงป้อมป้อมป้อมพี่ระวังระวัง
ตัวเดียวก็เอา
ตามพี่ป้อม
เรียบร้อย ป้อมพังทีมคิว
ทีมคิว โอ้ดันเลยพี่ยาวๆยาวๆคิวอย่างนี้ต้องดันยาวๆ
สวย
ดูคิวไว้เลย ผมรู้สึกตัวเตี้ยลงว่ะ
ยิงยิงอันยิงอันหน้ายิงอันหน้า โอเค ตาย
ตาย โอ้โหชุบ
ดันกันหน่อยมันรถมันไม่ไปเลย อันติวะ
ติอันติอันติ เอาไปก่อน
โอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมด
จะหมดเหมือนกันพี่
จะตายแล้วสวยงาม
ตอนนี้พี่ฮิวบูจะมาฮิวบูกำลังจะมา มาบูฮิว กล้องจะเข้าไปอันติแล้วบอกได้นะผมมีอันติสอนได้อยู่
อืมจะเข้าอันติแล้วจะเข้าอันติแล้วเนี่ยดูก่อน
โอเค
มองมองศัตรูก่อน มากันเป็นกลุ่มอะ ตรงนี้
คอยตามพี่แล้วกัน
ตรงนี้เคลียร์หมดเลย
ผมว่าตรงหน้าแน่เลยตั้งป้อมโอ้โหดีว่ามาแล้ว
เงียบทำไมอะหึ ผมเงียบเหรอครับ
โอ้ยเย็ดเป็ดเอ้ยใช้หมูไม่ทัน
เดี๋ยวจะเข้าไปอันติละ โอ้ยเหี้ยเอาตายแล้วสวย ตาย ดันเรื่อยๆดีว่าอยู่ตรงนู้นเหรอ
ใช่ใช่ ไปนกนกนกน้องนก เอาตายแล้วน้องนกตายแล้ว
reload
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมงั้นเดี๋ยวผมดันรถกลับ
ตายตาย
นี่แล้วกันกับเกนจิ โอเค
Thank you teacher หึ เกนจิ มึงไปไหนเกนจิ reload สวัสดีครับ อืออือโอ้ไม่ตายไปตัวหนึ่ง
โอ้ยเยอะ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 
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โคตรเยอะเลยพี่เมื่อกี้
กีพุ่งไปแบบคนมีความกล้ามาก
เจอเท่านั้นแหละถอยแทบไม่ทัน
เราแบบโหเยอะๆชิบหาย มาอีกแล้ว
พี่พี่ดีว่าดีว่าดีว่า
อืออืออือโอเค ดีดีว่าฮะ
เกนจิเกนจิมันพี่เกนจิมันเกนจิมัน
เคนจิอันติ อ๋อ โอเคสวยงาม ไปไปไป reload โอเคมันยิงไอ้นี่เข้ามา ยิงไม่ได้อุ้ยมันชุบชีวิต
ซุบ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 
อันติอันติ
ระวังพี่หุ่นหุ่นระเบิดหุ่นระเบิดหุ่นระเบิดตายตายเอือ
โอ้ my god อืม
เวลาหุ่นระเบิดมันมาชอบมองไม่ค่อยจะเห็น
แม่งแล้วมันแม่งเอาทิ้งไว้ข้างบนด้วยนะ
ใช่
คือหลบยังไงก็หลบยากอะ โอเคตายอีก
เฮ้ยรัช เจพี่อันติมีแล้ว จะมีแล้วพูดผิดไม่ใช่มีแล้ว
เก้าหกละ
เก้าสิบแล้วผมเก้าสิบแล้ว
โอเคโอเค
อ่ะพี่ฮิวบูทให้ละ โอเคมีอันติแล้วพี่
อันติละ โอ้โห อืมอืมอืมโอ้ตายเว้ยสิบแปดเว้ย
ระวังนะ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวจะมีล้อมาเมื่อกี้ ห้าสี่สามสอง สั้น เริ่มได้
เราทำให้ ทางเดินมีแต่น้ำแข็งนะครับเย็นได้เย็นๆกัน
<laughs> ตรงนี้อากาศมันร้อนร้อน
นะครับร้อนครับ
โอ้ยเย็นๆอ่ะผมซื้อเซเว่นก็ได้
เว้ย
<laughs>
เย่เย่เย่ นั่นคือนั่นคือสารอะไรวะในในขวดในปืนเนี่ย อืม หมุนทีเต็มด้วยนะ สารอะไรก็ไม่รู้พื้นที่เต็มหรือเปล่าครับ พี่จะเล่นแต่มากสุดผมก็เล่นทุกตัวนะ ไม่ได้แบบมีตัวไหนที่ชอบไม่ชอบแบบก็เล่นได้หมดนะ อ่ะมีคนบอกฮันโซเล่นดีครับอืมก็ดี มันก็อยู่ที่ช่วงนะครับบางทีเราเล่นตัวไหนบางทีก็อาจจะเล่นดีแล้วก็ไม่ดี โอ้กูรอเล่นก็ได้
ระวังพี่ระวังโอ้มันตอกกระสุนเข้ามารัวๆเลย อ้ออ้ออ้อ
รีโหลด
โอ้ยตาย
โอ้
รับกระสุนไม่ไหว
ตาย โอ้ อุ้ย กันกระสุนก่อนละกูเออมาร์คเล็งมาเลยเล็งมาเลยมันจะมาละ มาแล้ว
คิว รีโหลด
snipe เอ้ยฮันโซฮันโซ อืมอืม โอเคฮิวก่อนฮิวก่อน
ปอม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 
อืม
โอ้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 เยอะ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 
ฮันโซฮันโซจะตายแล้วฮันโซ
โอ้มันยิงในโดมผมเลย
โป๊ะ
โอ้โดนยิงในโดมตัวเอง
อืม แข็ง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  สวยงาม อุ้ยอือ
<laughs>
ไหนมาบอกเอาเฮียกูไม่ได้ยิงเฉย โอเคดักไว้ครับไม่ มันมาแล้วมันมาแล้ว
มังกรจากด้านหลังพี่
ตายหนึ่ง
ตาย มาหากูเอง
เฮ้ยลูกเฮียอะไรวะ เมื่อกี้ลูกอะไรวะอุ้ย อุ้ยไอ้นี่ดีว่าดีว่าอยู่ข้างบนเอ้ยเออดีว่าอยู่ข้างบนอือหือ ไม่ทันละ
เมื่อกี้เกนจิมันอ้อมมันล้วงพี่เดินมาเจอผมไง
ใช่เหรอ
ตกใจเลย โอ้จะตายจะตายจะตาย
อืม มีโหลด
ได
เจ๋ง
้
พี่ไล่เปล่าผมเรียนตีละ แบบคลั่งละ
จะไล่ไหมอันติดมาเหมือนกัน
เฮ้ยโอ้โหฮันโซฮันโซ
ไล่เลยแล้วกันพี่ฮันโตมา
ฮันโซฮันโซ เอาเลย reload ดีว่ายังอยู่ข้างบนอยู่เลย
โดดกลับก่อนรอบนึง เฮ้ยเจอ teleport พี่เจอ teleport พังโอเค teleport พังแล้ว
แช่แข็งแช่แข็งแช่แข็ง
โอ้ยระเบิดระเบิดโอ้เอือตาย
อุ้ย
แช่แข็งแช่แข็งแช่แข็ง โอเคโอ้ดีว่า โอเคสวยสวยสวย อุ้ยไม่ไหวเยอะเกิน
เอ๊บลองพี่แม็กกี้แม็กกี้แม็กกี้
เฮ้ย
ไปเลย
นี่เราไปคีมันวะ
วายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยฮิวก่อน ตัวข้างบนยิงมันเลยดิมึง
โอ้ธนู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 
โอ้ยเอ้ยอันติอันติ ไม่ต้องออกมึง มันจับมาแล้วมันจับมาแล้ว สวยงาม อืม
Thank you
ตายอีกหนึ่งแน่นอน สวย
โอเค
อุ้ยสไนไม่ไม่ตายว่ะ ดีว่าแม่งมันเลยดิ
ดีว่า ถามยืนดีกว่าดีว่านะสไนสไนเหรอสไนเหรอสไนแม่งโดดไปด้านนู้นแล้วโอ้ เกลียดไล่เลย
โอเคแช่แข็งแช่แข็งตัวเองครับ โอ้ย อืมสไนตาย อืม โดนอีกโดนเต็มหัวเมื่อกี้
พี่ดีว่าด้านข้างดีว่าด้านข้าง
อืม
ระวังระวังระวัง
ดีว่าลงมาแล้วดีว่าลงมาแล้วน่าจะได้อันติ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ดีว่า
พังแล้วโอเค
สวย
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
อืมอืมอันติอันติแข็งอันติแข็ง
อะไรพี่โอเค ผมหวดให้เดี๋ยวผมไล่หวดให้
เอาเลยตามสบาย
โอเค
รีโหลด
อยู่ไหนกันวะ หาหาตัวแม่งไม่เจอ
อยู่ข้างบนน่ะตัวอยู่ข้างบนเต็มเลยแต่สิบสุดท้ายแล้ว
โอเคโอเคโอเคครับ
ไม่ต้องออกมาเพื่อน
โอ้ยไอ้สัตว์ด้านหลัง
Overtime เอาโดนโดนยึดเหรอพี่
เออ
โอเคโอเคแต่ว่าลดแล้วลดแล้วลดลดเร็วมาก ชนะละชนะแล้วโอเค
โอ้ยหุ่นหุ่นเจ๋งไปเลย ไงล่ะ
อ่า
เขาเรียกว่ากดดันแบบไม่ให้ออกจากฐานเลย
<laughs> ดักหน้าบ้าน
เจ๋งไปเลยจ้า